สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีเคล็ดลับดีมาฝากกันค่ะ กับ สิบ วิธีการประหยัดพลังงาน นอกจากจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในบ้านแล้ว ยังช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ พร้อมแล้วไปดูกันเลย เมื่อออกจากห้องหรือเลิกใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ เช่น ทีวี คอมพิวเตอร์ หรือเครื่องปรับอากาศ อย่าลืมปิดเครื่องและดึงปลั๊กออกค่ะ วิธีนี้ช่วยลดการใช้พลังงานได้มากเลย เปลี่ยนจากหลอดไฟธรรมดาเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี เพราะหลอด แอล อี ดี ใช้พลังงานน้อยกว่า และมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ช่วยประหยัดเงินในระยะยาวค่ะ ตั้งอุณหภูมิที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส จะช่วยให้ประหยัดพลังงานและค่าไฟ และอย่าลืมหมั่นความสะอาดแผ่นกรองอากาศด้วยนะคะ เพื่อให้เครื่องทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าอากาศไม่ร้อนมาก ลองเปลี่ยนมาใช้พัดลมแทนเครื่องปรับอากาศ เพราะพัดลมใช้พลังงานน้อยกว่ามาก ช่วยลดค่าไฟไปได้เยอะเลยค่ะ การติดตั้งฉนวนกันความร้อนบนหลังคาหรือผนังบ้าน จะช่วยลดการสะสมความร้อนในบ้าน ทำให้ไม่ต้องใช้เครื่องปรับอากาศหนักเกินไป ช่วยประหยัดพลังงานได้อีกทางค่ะ ก่อนซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้า อย่าลืมตรวจสอบฉลากประหยัดไฟเบอร์หา เพราะอุปกรณ์เหล่านี้ออกแบบมาให้ใช้พลังงานมีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ ซักผ้าเมื่อมีปริมาณเต็มถัง และหลีกเลี่ยงการเปิดตู้เย็นบ่อยๆเซเพราะทุกครั้งที่เปิด ตู้เย็นจะต้องใช้พลังงานมากขึ้นในการรักษาอุณหภูมิค่ะ แดเซีย การปลูกต้นไม้ช่วยให้บ้านร่มรื่น ลดความร้อน และช่วยลดการใช้เครื่องปรับอากาศได้อย่างดีค่ะ นอกจากนี้ยังเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับบ้านด้วย ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์หรือใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ เช่นไฟสนาม หรือเครื่องชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ จะช่วยลดค่าไฟฟ้าได้ในระยะยาวค่ะ สุดท้าย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการปรับพฤติกรรม เช่น ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างพอดี ปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิดขณะเปิดเครื่องปรับอากาศ และฝึกนิสัยประหยัดพลังงานในชีวิตประจำวันค่ะ นี่คือ สิบ วิธีการประหยัดพลังงานที่ทำได้ง่ายๆในชีวิตประจำวันค่ะ ถ้าคุณทำตามนี้ไม่เพียงแต่ช่วยลดค่าไฟฟ้า แต่ยังช่วยรักษาโลกของเราอีกด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะท้า